สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูนะคะ ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดี กับนักเรียนตูรูครับแบบคุณครูสอนสิรินะคะ วันนี้ พานักเรียนออกจากห้องเรียนนะคะ ทำการ ปลดโซ่นะคะ ตอนนี้ก็ว้าวุ่นเหมือนเดิมค่ะนักเรียนจะออกหลักทีไร คุณปู่ก็หายตัวหมุนทุกที มาตอนนี้ยังหาไม่เจออยู่
ว่าเพอเลยฮัดมือลัก
ก็ลากกระบอกเพื่อนมัน
เออแต่ว่าเราจะตั้งโชว์แน่สิ
อ่ะ
น่าตั้งโชว์แน่นี่ สักกันกับก้วงผีมากกับก้ม
ไอ้พวกเซาทุนวะ
นี่นะจ้วงเลยนะ กดเกินร้อยห้าสิบเนาะ
ต้องบ่อยเบิ่งปากกระดองเรือ
หัดกี่บอยโอ้
<laughs> พี่ยาบอกว่าคุณปู่คนเกินร้อยห้าสิบนะ แสดงว่าเต็มจนล้น
แต่มันเกินร้อยห้าสิบค่ะ
<laughs> เอาไว้เองนะตัวหมุนเอาไว้เองแต่ก็หาย ทุกรอบ
เวลาซื้อที่หน้าขาหน้าขาหลัง
ต้องทำไว้แบบต้องทำห้อยไว้ทุกเสาอ่ะปู่
ไม่ต้องตัดตัดขามันไว้จะให้มันเดินได้
<laughs>
เอาไว้ดีตัวแต่มันแอบเดินไปตรงไหนก็ไม่รู้
เอาไว้เอาไว้คุณปู่บอกว่าเก็บไว้ดี ทำอยู่แถวเออแถวนี้บางบอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี หาจนตั้งแต่เช้า ตั้งแต่บุญต้นตรงนี้ ฉันเดินมาทางนี้
ไอ้ซ้อนเลยต้องเอาค้อนนะคะแต่ว่าค้อนเนี่ยจะถอดออกไหมเพราะว่า ใส่แน่นนะคะใส่ไว้แน่น
สรุปเหนื่อยเลย เหนื่อยแล้วก็เกินร้อยห้าสิบ
<laughs> คนเกินร้อยห้าสิบ ไม่ใช่คนเต็มร้อยครับคนเกินร้อย
ลองต่อนี่เนี่ยนะต่อวิ่งเลย
ไอ้ซ้ำมันชอบพี่ไม้เนาะ
เออทีนี้มันไม่ใช่ตัวหมุนมันก็เลยหมุนยากหน่อย แต่ต้องใช้ความสามารถ ใช้ค้อนนะครับเป็นตัวหมุนแบบทีนี้
ลง
นอนลง
ในขากล้องเอามาอย่าง
เขาใส่ไว้ละตัว
ปูนะ
เออ
ขายูน
จัตรา
โอ้ยตะโกนเตียบอายุละพื้นนะผู้ขาก็ได้
เอ๊ะขอรับงาน ถ้าขึ้นรับงาน
เสอเดาะไปปัด <laughs> อ่ะเดิน
ครับผมช่วยจัดแต่
อืม กินดินเยอะนะคะกินดินเยอะ
ไม่น่ารักเลย
ก็วันบ่อยเนาะ ไอ้เด้อว่าโพดเลยเด้อ
อาจจะว่าเป็นตัวแบบ
ว่าจนตัวพูด
ผู้จัดการหมีดำก็ไปรอแล้วนะคะ
ที่รู้กีนะห้องกำนันกีแต่กู ลูกชายลูกตัวลูกที่คุณไปบอกนครเตียงกัน นี่กำนันหมอ
ตุตะตุตะไปละ พาไปเดินชมสวนก่อนนะคะ เริ่มต้นนะมี ไปละ เดี๋ยวพอเดินเสร็จกลับมา ก็จะได้เนี่ยค่ะ ควานเล็กก็มาเตรียมแล้วนะคะ เตรียมโซ่ผูกตรงที่อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อี พี นี้พาเดินก่อนนะคะ อี พี หน้าอาบน้ำ น้ำไหลไหมล่ะ พาไปยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ หลังจากที่แบบว่าขาดเรียนมา สามวันเนาะ เออตูลู ไม่ใช่ตูลูสิคุณครู ขาดสอนมาสามวัน <laughs> หมีดำ หมีดำ หมีดำก็มาสร้างความคุ้นเคยเหมือนกันให้ตูลูแบบว่า ได้คุ้นเคยนะคะ อืม หมีดำดูอะนำหน้าตลอดเลยนะคะทุกท่าน หญ้าก็เขียวขจีแล้วนะคะนี่หลังจากที่ตัดนี่ ใส่ปุ๋ยแล้วบ่ปูน โอ้ผักบุ้งแม่แม่เคาะให้กินนะเด้อจน
ต้องโจไปเวลาเราไปติดไปคุณนอกกัน
เฮ้ยตึกร้อนอ่ะบุญ
คนที่ให้ที่ไหนไปกัน
ดูคุณหมีดำ <laughs> คุณหมีดำก็มาเข้าห้องเรียนด้วยนะคะ ผู้คุมงานเป็นเพื่อนตูลู เป็นผู้จัดการตูลูนะตอนนี้นะผู้หมีดำ
ครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงาน
ตูลูมากินน้ำสระนะคะ วันนี้หลังจากที่
แล้วครับมาแล้ว
ช่วงช่วง
พาตูกินน้ำ
เมื่อตอนเที่ยงตอนบ่ายเนาะเรามาดูยืนซึมซึมนะคะ
สระน้ำบ่อน้ำธรรมชาติ
น่าจะอิ่ม
น้ำแซ่บน้ำแซ่บ
แล้วก็กินดิน วันนี้ก็คือเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ ได้มาเดินยืดเส้นยืดสายแล้วมากินน้ำสระ
นี่เลย นี่เป็นลู
นี่
มาจ๊ะมาจ๊ะพระตึก
พอพี่ตูลูเรา ยืนกินน้ำคุณหมีดำก็พักเหมือนกันนะ
จ้ะ กินน้ำ พักตึกก็ กินน้ำเหมือนกัน
บอก อย่างแชบตูลูบอกอย่างแชบ วันนี้ไม่มืดเลยนะคะวันนี้
เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายเลยนะครับ
เข้าห้องเร็วหน่อยวันนี้
ที่เฮ้เราไม่ทางกล้ามเพราะแท้
เออทว่าบันคีหุยกิวคิงไปแล้วบันทนับให้
วันนี้จะพาออกไป ข้างนอกสักหน่อย
โอ้ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
จะพาออกไปทุ่งนา ไปชมบรรยากาศกลางทุ่งดูสักหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วก็ค่อยมา อาบน้ำขัดตัว ไม่รู้จะขัดเป็นหรือเปล่าใหม่ๆก็ยังว่าแหละ
อืม อี พี หน้าเรามาลุ้นกันครับว่าตูลู จะถูเสาเป็นหรือเปล่า โอ้โห ตดปรุดเลยทีนี้ ถ้าช้างแบบว่ากินน้ำดีตดดีนะคะ
ธรรมชาติ
ก็จะไม่อืดท้องไม่อืดนะคะ
ป่าดงภูไพร
นู่น พอน้ำเข้าไปลมก็ออก
กินน้ำหกหก
ตรกเลย
เป่าค่อย
ปดปดปดเลย
กินน้ำต้องเป่าเยอะๆแรงๆนะนี่เป่าค่อยๆ ไอ้ที่สิบหกไอ้ที่เส้นลายน้องหมดบาทนะ ไอ้ที่สิบหกเส้นลายน้องไอ้ที่
ดูนะไอ้ปุ๊บ
ตัวบานะที่เรา
มาแล้วปะ ไปต่อไปต่อกันค่ะ
บรรยากาศ
ห้องเรียนตูลูก็บรรยากาศชมสวนเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้คุณปู่ว่าจะพาไปชมทุ่งด้านนอก นะคะ ไปดูกันจะเป็นยังไง หมีดำ ไปแล้วครับ ผู้จัดการหมีดำ ก็พัฒนาการไปเรื่อยๆนะคะทุกท่าน
โอ้ดำนะ
<laughs> มีดำก็ฝึกเนาะ ฝึกให้พี่ตูลูแบบคุ้นชินนะครับดูอ่ะ เดินไม่ห่างจากขาพี่ตูเลยดู
โอ้กลัวอะไรเลย
พี่ตูก็เบียด ชิดนะคะ แต่พี่อ่าหมีดำเราก็ไม่ห่างดูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยระวังนะนั่นน่ะน่ะน่ะดู
ไปมาได้ก็ชิน
<laughs> นั่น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 
วันนั้นลมแรงไอ้เต้นขัดกลางเลยบอก
ก็เหมือนฝึกไปในตัวนะคะ พี่หมีดำก็มาช่วยฝึกด้วยเป็นครูฝึกเหมือนกันได้เนี่ย ดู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  <laughs> ดูหางพี่ตูค่ะสังเกตหางพี่ตู จะเตะจะยกขาเตะก็ไม่ยกนะ
ไปไม่ได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนขาหลัง เดี๋ยวโดนขาหลัง
อะ อะไรนะเจ้า
ไม่ติ
ดูดูผู้จัดการ
ไม่เตะไหนแต่ว่า
ดูผู้จัดการ
ยกหางอยู่
โอ้ผู้จัดการนี่ ดูแล้วจับอีก
นะ ไปไม่ได้หรอกฝนมันตกในวันนั้น
กัดโก กัดโกบ่
ไปไม่ได้หรอก
โอ้ยมันเละ
บ่
โอ้นะ
เออไปอีกนิดนึงก่อนฉันจะไปนู่น
โอ้ย
นี่แหละมัน มันเละมันเละ
ไปชมสวนไม่ได้ค่ะเละ
ไป
ด้านหลังเละ
เดี๋ยวไปดูถูดีกว่าไป
ฮะ
ไปลุ้นดูถูดีกว่า
ดูที่อาบน้ำ
ไปที่อาบน้ำดีกว่าอันนี้
ให้เขาอาบน้ำถูตัวถูอะไรให้มันนานๆหน่อยถ้าได้ทำ
อันนี้คลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าอาบน้ำนะคะทุกท่านเรามารุ้นกันอาบน้ำนะคะคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ